ในเกมฟุตบอลที่รูปเกมสูสีครับบางทีเนี่ยลูกเซตพีซอาจจะเป็นตัวตัดสินผลการแข่งขันหรือแม้กระทั่งในสถานการณ์ที่รูปเกมเหนือกว่าถ้าหากทีมคู่แข่งเอาแต่เน้นตัดฟาวล์หรือถอยลงไปรับต่ำและเน้นสกัดออกหลังบางทีหนทางในการทำลายตาข่ายฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะหวังพึ่งลูกเตะมุมและในพรีเมียร์ฤดูกาลนี้ครับไม่มีทีมไหนที่จะได้ประตูจากจังหวะลูกตั้งเตะได้เทียบเท่ากับอาร์เซนอลอีกแล้วครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเจาะลึกลูกเซตพีซอาวุธทีเด็ดที่อาจพาปืนใหญ่ไปถึงแชมป์จากทั้งหมด 88 ประตูที่อาร์เซนอลทำได้ในเกมลีก 36 นัดแรกของฤดูกาลนี้ครับมีถึง 22 ประตูที่มาจากลูกเซตพีซโดยไม่นับรวมลูกจุดโทษ 20 ลูกในจำนวนนั้นครับมาจากการจบสกอร์ของผู้เล่นทีมปืนใหญ่เองและอีก 2 ลูกครับคือการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่งที่น่าสนใจก็คือจาก 22 ประตูที่อาร์เซนอลได้จากจังหวะลูกนิ่งในซีซั่นนี้มีประตูเกิดขึ้นจากจังหวะเตะมุมมากถึง 16 ครั้งถือเป็นการทาบสถิติทีมที่ได้ประตูจากจังหวะเตะมุมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเดียวมากที่สุดตลอดกาลเท่ากับโอแฮมแอตเลติกในซีซั่น 1992-1993 และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในซีซั่น 2016-2017 ที่ทำได้ 16 ลูกเท่ากันนั่นหมายความว่าถ้าหากทีมปืนใหญ่ได้ประตูจากจังหวะเตะมุมอีกแค่ลูกเดียวในช่วง 2 นัดสุดท้ายพวกเขาจะกลายเป็นเจ้าของสถิติใหม่ตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกทันทีไม่ใช่แค่การลุ้นทำประตูจากลูกตั้งเตะที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นครับแต่อาร์เซนอลยังป้องกันลูกนิ่งได้อย่างแข็งแกร่งอีกต่างหากโดยสถิติระบุว่าพวกเขาเนี่ยเสียประตูจากจังหวะเซตพีซแค่ 6 ครั้งเท่านั้นในฤดูกาลนี้ซึ่งมีแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสียไปแค่ 2 ประตูเพียงแค่ทีมเดียวที่ป้องกันลูกตั้งเตะได้ดีกว่าพลพรรคเดอะกันเนอร์และคนที่ได้เครดิตในการช่วยยกระดับคุณภาพลูกเซตพีซให้กับอาร์เซนอลมากที่สุดคือนิโคลัสโยเวอร์โค้ชลูกครึ่งเยอรมันฝรั่งเศสที่ทีมปืนใหญ่เนี่ยดึงตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ที่ผ่านมาครับก่อนที่โยเวอร์จะไปทำงานเป็นโค้ชเซตพีซให้กับแมนซิตี้เขาเคยช่วยให้เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากลูกตั้งเตะรวมกันถึง 46 ประตูในศึกแชมเปี้ยนชิพตลอดช่วงเวลา 3 ฤดูกาลระหว่างซีซั่น 2016-2017 ถึง 2018-2019 และนั่นคือผลงานที่ทำให้มิเกลอาร์เตต้าซึ่งเคยเป็นมือขวาของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่แมนซิตี้โน้มน้าวให้โยเวอร์ไปช่วยยกระดับความแข็งแกร่งให้กับทีมเรือใบสีฟ้าด้วยกันได้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ครับเพียงแค่ฤดูกาลแรกที่นิโคลัสโยเวอร์เข้าไปทำงานที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาช่วยให้ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาลดสัดส่วนการเสียประตูจากลูกตั้งเตะจากเดิม 39% ในซีซั่น 2018-2019 ให้เหลือเพียง 20% ในซีซั่น 2019-2020 ก่อนจะลดลงเหลือเพียง 16% ในฤดูกาล 2020-2021 ที่แมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครับในเดือนธันวาคมปี 2019 มิเกลอาร์เตต้าย้ายออกจากแมนซิตี้ไปคุมอาร์เซนอลก่อนส่วนนิโคลัสโยเวอร์ก็ตามไปทำงานกับอาร์เตต้าทีหลังเมื่อหมดสัญญากับทีมเรือใบสีฟ้าตั้งแต่จบซีซั่น 2020-2021 เป็นต้นมาโดยเหตุผลที่โยเวอร์ออกจากทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของลีกอยู่แล้วไปทำงานกับทีมที่กำลังหาทางกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งเป็นเพราะเขาสนิทสนมกับมิเกลอาร์เตต้าและสนใจโปรเจกต์ร่วมพัฒนาให้อาร์เซนอลยกระดับขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกครั้งในระยะยาวมากกว่าอาร์เตต้าได้กล่าวยกย่องโยเวอร์ในวันที่ทีมปืนใหญ่คว้าตัวเขามาทำงานเมื่อ 3 ปีก่อนว่าผมเชื่อว่าเราจำเป็นต้องมีใครสักคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเขาคือคนที่มีความชำนาญที่จะกลายเป็นประโยชน์และคุณค่าให้กับเราอย่างเหลือเชื่อทีเดียวนิโคลัสโยเวอร์คือบุคคลสำคัญครับที่ช่วยยกระดับอาร์เซนอลได้อย่างเห็นได้ชัดอย่างที่อาร์เตต้ายกย่องไว้จริงๆเพราะถ้าเทียบสถิติตัวเลขนะครับการได้ประตูจากจังหวะเซตพีซของพลพรรคเดอะกันเนอร์ระหว่างช่วงก่อนมาของโยเวอร์กับช่วง 3 ฤดูกาลหลังสุดที่โค้ชลูกครึ่งเยอรมันฝรั่งเศสรายนี้เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานผู้ฝึกสอนแล้วจะเห็นความแตกต่างลิบลับครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 ซึ่งเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่อาร์เซนอลยังไม่ได้โยเวอร์เข้ามาทำงาน พวกเขาได้ประตูจากลูกตั้งเตะแค่ 6 ครั้ง น้อยเป็นอันดับที่ 2 ของลีกครับ แต่พอมิเกล อาร์เตต้าได้ตัวโค้ชคนเก่งรายนี้เข้ามาช่วยงาน ทีมปืนใหญ่ได้ประตูจากจังหวะเซตพีซในพรีเมียร์ลีกไม่ต่ำกว่าฤดูกาลละ 15 ลูกมาโดยตลอด สถิติยังบอกนะครับว่าตลอด 3 ฤดูกาลเนี่ยที่อาร์เซนอลมีนิโคลัสโยเวอร์เข้ามาเป็นคนติวเข้มลูกเซตพีซพวกเขามีค่าเฉลี่ยได้ประตูไม่ต่ำกว่า 6 ลูก จากการได้ลูกตั้งเตะทุกๆ100 ครั้ง ทั้งที่ 14 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ พวกเขาได้ลูกเซตพีซ100 ครั้ง จะไม่เคยทำประตูได้มากกว่า 4 ประตูเลยถ้าวิเคราะห์ถึงเคล็ดลับการได้ประตูของอาร์เซนอลในจังหวะเซตพีซนะครับเริ่มกันที่จังหวะเตะมุมก่อน พวกเขาจะใช้วิธีให้ผู้เล่นหลายคนไปยืนรอในตำแหน่งที่ล้ำหน้า เพื่อสร้างความสับสนให้แนวรับฝั่งตรงข้าม ว่าจะไปประกบใครและง่ายต่อการขัดขวาง ไม่ให้แนวรับคู่แข่งวิ่งเข้าถึงจุดนัดพบ เคล็ดลับสำคัญครับคือผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งออฟไซด์เนี่ยต้องกะจังหวะถอยลงมาให้แม่นยำเมื่อเห็นเพื่อนกำลังจะวางเท้าเปิดบอลส่วนคนที่อยู่ในตำแหน่งว่างจะต้องโฟกัสที่ลูกบอลเป็นหลัก และต้องหาทางเคลื่อนที่เข้าไปที่จุดนัดพบให้ได้หนึ่งในปัจจัยสำคัญของคุณภาพการสกรีนเอาพื้นที่ในกรอบเขตโทษครับที่เพิ่มขึ้นเมื่ออาร์เซนอลได้ลูกตั้งเตะในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือพวกเขาเสริมทัพโดยผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่เข้ามาเพิ่มครับทั้งดีแคนไลท์ที่สูง 185 เซนติเมตรและมีสภาพร่างกายแข็งแกร่งกับไคฮาแวร์ตซึ่งเป็นนักเตะที่ตัวสูงที่สุดในทีมถึง 193 เซนติเมตรขณะที่คู่เซนเตอร์ทีมปืนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลมากันเยสและวิลเลียมซาลิบา ก็มีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า 190 เซนติเมตรกันทั้งคู่ครับ แต่จุดแข็งชัดเจนที่ยิ่งกว่าการลุ้นทำประตูจากลูกฟรีคิกก็คือลูกเตะมุม โดยในช่วง 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลคือทีมที่ได้ประตูจากจังหวะเตะมุมมากกว่าทุกสโมสร 5 ลีกดังในยุโรปทำได้ถึง 42 ประตูจาก 112 นัดและมีถึง 16 ประตูที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้ ในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะแมนยูไนเต็ด 3-1 ช่วงต้นซีซั่นนั้นนะครับทีมของมิเกล อาร์เตต้าค้นพบจุดอ่อนว่าทีมปีศาจแดงป้องกันเสาไกลในจังหวะเสียลูกตั้งเตะได้แย่ และเน้นโจมตีที่จุดนั้นก่อนที่สุดท้ายก็มาแซงขึ้นนำในช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้จากดีแคนไลท์จากนั้นในครึ่งซีซั่นหลังครับอาร์เตต้าและโยเวอร์ทำให้คู่แข่งหาวิธีรับมือกับลูกเซตพีซได้ยากขึ้นเพราะเปลี่ยนบทบาทให้ดีแคนไลท์ซึ่งทำหน้าที่คอยหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษเป็นหลักนะครับในช่วงครึ่งซีซั่นแรกกลายมาเป็นคนรับบทบาทเปิดลูกตั้งเตะเองในช่วงครึ่งซีซั่นหลังและบางครั้งคนที่ทำหน้าที่เปิดก็อาจจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดหรือบุคโยซาก้าทำให้แนวรับฝ่ายตรงข้ามคาดเดาได้ลำบากว่าการเล่นลูกเซตพีซแต่ละครั้งของทีมปืนใหญ่เนี่ยจะมาไม้ไหน ในเกมที่บุกถล่มเวสต์แฮม 6-0 ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับดีแคนไลท์ทำแอสซิสต์ได้ถึง 2 ลูก จากการเปิดลูกเซตพีซทั้งเตะมุมให้กับวิลเลียมซาลิบาโหม่งประตูแรก และเปิดลูกฟรีคิกให้กับกาเบรียลมากันเยสโหม่งประตูนำ 3-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่อาร์เซนอลบุกไปชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-2 ในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา พวกเขาได้ประตูจากจังหวะเตะมุมทั้งสองฝั่งโดยประตูขึ้นนำ 1-0 มาจากลูกเตะมุมฝั่งขวาที่เปิดโดยบุคโยซาก้าและก็กดดันให้ปีแอร์เมียลฮอยเบียกทำเข้าประตูตัวเอง ขณะที่ประตูนำห่าง 3-0 จากไคฮาแวร์ตก็มาจากลูกเปิดจากฝั่งซ้ายด้วยเท้าขวาของดีแคนไลท์เคล็ดลับในการได้ประตูหลาย ๆ ครั้งของอาร์เซนอลจากจังหวะเตะมุมนั้นนะครับจะใช้วิธีให้นักเตะคนหนึ่งหรืออาจจะ 2-3 คน วิ่งล่อแนวรับฝั่งตรงข้ามให้ตามไปประกบ เพื่อเปิดพื้นที่ว่างให้กับนักเตะอีกคน เพื่อเข้าสู่จุดนัดพบไปลุ้นประตูแทน ตัวอย่างเช่นในเกมเปิดบ้านถล่มพาเลซ 5-0 ครับเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยประตูแรกของพวกเขามาจากจังหวะที่อเลอันโดร ทรอสซาซึ่งยืนอยู่ที่เสาไกลวิ่งล่อเจฟฟี่ชลุปให้ตามไปประกบบริเวณหน้าประตู และเมื่อตรงเสาไกลกลายเป็นพื้นที่โล่งดีแคนไลท์ก็โยนให้กาเบรียลมากันเยสที่โถมเข้ามาโขกเน้นๆ ตรงจุดนัดพบเข้าไปเลย หรืออย่างที่ประตูไคฮาแวร์ตทำได้ในเกมบุกชนะสเปอร์นะครับก็มีผู้เล่นถึง 3 คนที่วิ่งดึงสมาธิแนวรับไก่เดือยทอง ให้ตามไปพะวงกันที่เสาแรก แล้วให้ไคฮาแวร์ตที่มีอิสระได้สอดไปโหม่งโล่งๆระยะเผาขน จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ได้ลูกตั้งเตะนักเตะอาร์เซนอลจะมีสมาธิอย่างมาก และหาทางเคลื่อนที่สร้างตำแหน่งว่างให้ใครสักคนได้สอดเข้าไปทำประตูตลอดครับและแน่นอนว่านี่มาจากการซ้อมให้เกิดความเข้าใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าสำหรับหลาย ๆ ทีมที่หวังลุ้นแชมป์ครับบางทีจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายอาจจะเป็นกองหลังหรือผู้รักษาประตูที่ฝากผีฝากไข้ได้ หรือไม่ก็พวกตัวรุกที่สามารถตัดสินผลการแข่งขันได้ด้วยความสามารถที่เก่งกาจในการหาจังหวะทำประตู แต่สำหรับอาร์เซนอลบางทีอาจจะเป็นการได้ตัวโค้ชเซตพีซที่ดีที่สุดของอังกฤษอย่างนิโคลัสโยเวอร์เข้ามายกระดับทีม นั่นอาจจะเป็นการเสริมทัพที่ดีที่สุดในยุคที่มิเกลอาร์เตต้าเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมเลยทีเดียว ที่เหลือแค่รอดูกันว่าการที่อาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่มีคุณภาพลูกตั้งเตะมากที่สุดจะทำให้พวกเขาเข้าถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตอนไหน และไม่แน่ว่ามันอาจจะขึ้นตั้งแต่ฤดูกาลนี้เลยก็ได้ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ